บ้านดำขององค์ดำ บ้านดำของพระนเรศวร จำลองค่ายหลวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นค่ายหลวงสมัยที่ตอนนั้นที่พระนเรศวรเปิ้นยกทัพไปพม่าเนาะ เปิ้นจำลองค่ายหลวง สวยงามมาก ร่มรื่นมากๆ เลย จำลองค่ายหลวงสมัยนั้น สมัยสงคราม พระนเรศวรยกทัพไปพม่า แล้วก็มาตั้งจุดพักที่นี่ เครื่องถวายราชสักการะ ช้างม้าวัวควาย เปิ้นฮ้องว่าบ้านดำนะเจ้า อันนี้คือห้องขององครักษ์ ดูมีมนต์ขลังมาก สาธุ ห้องศัสตราวุธ มีดาบเยอะมาก สถานที่จริงที่สมเด็จพระนเรศวรสวรรคตที่บ้านกุงสา ตำบลเมืองหาง ประเทศพม่า ห้องพระสุพรรณกัลยา คาถาบูชาสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา อันนี้รูปปั้นของพระนเรศวร พระเอกาทศรถ แล้วก็พระสุพรรณกัลยา